บางคนก็บอกว่าต้องหลับให้ได้แปดชั่วโมง
อืม
แล้วถึงจะดี
การนอนของเราไม่มีคุณภาพ
ใช่ต้องนอน
จะกี่ชั่วโมงต้องนอนให้ดี
ตอนนอนให้ดีแล้วมีคุณภาพบางทีเราได้สี่ชั่วโมง
อืม อืม
ห้าชั่วโมงหรือสามชั่วโมงก็ต้อง deep sleep ถึงจะดีหนิงบอกเลยว่ายานอนหลับไม่ใช่ตัวช่วยคนชอบพึ่งยานอนหลับ
อืม อืม
แต่สำหรับหนิงเองเนี่ยยานอนหลับเคยใช้มาแล้วแต่ตื่นมามันจะมีความรู้สึกว่าเวียนหัว
อื่นอื่น
อึนอึนอารมณ์ไม่ดีเหวี่ยงใส่ชาวบ้านเขา
อืม
ตัวนี้ที่อยู่ข้างหน้าหนิงเลยนี่คือตัวที่ดีที่สุดคือนมผึ้งเกรดพรีเมียม Royal Jelly สองหนึ่งแปดศูนย์ของ
แปดศูนย์
Oswell Life เป็นตัวเข้มข้นทานมาเกือบสิบปีแล้วตัวนี้
อืม อืมอืม
ก่อนนอนหนึ่งเม็ดเท่านั้นแต่ถ้าหนิงทำงานหนักๆอย่างเงี้ยหนิงจะก่อนนอนสองเม็ด
สองเม็ดเลย
คืออันดับแรกมันเป็นตัววิตามินธรรมชาติที่มาจากนมผึ้งเข้มข้นช่วยดูแลในเรื่องฮอร์โมนในร่างกายเรา
ค่ะ
ให้เราอะหลับลึก
อืม
พอเราหลับลึกแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้ตามมาคือความสมดุลน่ะของฮอร์โมน
อืม
ผิวพรรณดี
อืม
อารมณ์ดีไม่เหวี่ยงไม่วีน
ไม่วีนอืม
ใช่เนี่ยคือเอาแบบสั้นๆเลยว่า
อือฮึ
ทำไมต้องกินตัวนี้
ค่ะ
มันสำหรับคนที่เครียดนอนไม่หลับ
อืม อืม
นอนหลับ ตื่นขึ้นมาฉี่
อืม
หลับต่อไม่ได้คนมีอายุอย่างเงี้ยอ่า
อืมมีอายุมีอายุอืม
คนติดโทรศัพท์บางทีก่อนนอนทุกคนเล่นโทรศัพท์หมด
อืม
สมองอ่ะพอเวลาเราเล่นโทรศัพท์มันไม่ฟังก์ชันว่าถึงเวลานอน
อืม
ก็ต้องหาตัวช่วยมาใช้
อืมฮึ
เนี่ยคือ สามารถทานได้แล้วสมมุติว่าถ้ากลางวันแบบเนี้ย
อืม
แล้วเราเพลียๆนะ เพิ่มได้อีกหนึ่งเม็ด
อืม
อ่ะ
ก็ระหว่างวันได้เลย
ระหว่างวันได้อีกหนึ่งเม็ด
อีกอันนึงขอเสริมคุณผู้ชมค่ะสำหรับคนผู้หญิงหรือผู้ชายที่อยู่ในวัยทอง
ค่ะ อ่าใช่เลย
อารมณ์สวิงอารมณ์ไม่สมดุลเพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะไปปรับสมดุลทั้งหมดในร่างกายของคุณ
ใช่ ใช่
ภูมิแพ้
ภูมิแพ้เนี่ยเราทุกอย่างเรามาหมดเลยอะ
อ่า ใช่
คือทุกอย่างนะมันมาจากอะไรรู้ป่ะ มันมาจากการนอนไม่พอพอนอนไม่พอฮอร์โมนจะแปรปรวน
อืม อืม
ฮอร์โมนจะแปรปรวนเสร็จทุกอย่างมันจะสวิงหมดทางร่างกาย
อืมอืม
พอร่างกายเราสวิงเสร็จปุ๊บอาการป่วยภูมิแพ้ไข้หวัดอะไรเงี้ยก็จะมาง่ายมาก
มันก็จะรุมเร้าเลยมันจะรุมเร้าเลยอีกอันหนึ่งคุณผู้ชมขาหลายหลายคนมักจะถามว่ากินนมผึ้งแล้วอ้วนไหม
ใช่ ค่ะ โอ้ย
ตัวนี้นะลืมคำว่าอ้วนไปได้เลย
ใช่